FC มักกับ จังค่อยเก็บเอาไว้เนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่าเลขมันสิออกตัวใด คุณตาเพิ่นก็ มา
ฝันแนวทาง
ปั่นแบ่งปันแนวทางให้พี่น้อง FC เฮา ได้เก็บเอาไป เบิ่งไปพิจารณาใส่กับของอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นเนาะค่ะ
เข้ากันบ่ติ
มันสิเข้ากันบ่ คุณตาเราก็ เคยฝันแม่นมาตลอดล่ะค่ะ
ขอให้พี่น้อง FC ฟังพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ ให้โชคดีทุกคำทุกคนเด้อ ลำลำรวยๆกัน ก็อยากบอกอยากให้มันถืกอยู่ดอก
เพียงไหนเนาะงวดนี่ ท่านได้ไป
มันก็ ฝันอยู่แหล้วมันจักสิแม่นบ่แม่นแต่ฝัน
ท่านฝันดีไป
2-3 คืนซ้อนนั่นล่ะ
จ้า
ฝันสองสามคืนซ้อนแล้วติ
คืน แรกแต่ตองวัดวันที่17นั่น ก็ฝันว่าได้ขี่เหี้ยนำกัน2คน
โอ้
แต่คนละลำ บัดนี้ผู้หนึ่งว่าพุ่นปลาไปเอาแต่แม่ปลาติดเบ็ดว่าซั่น
อ่า
สิงัดหัวเหี้ยไป งัดไปไหนก็บ่ไปหัวเหี้ย ก็เลยคิดว่า352
โอ้ตามความฝัน
352เนี่ยก็เป็นหาเนาะ
เนี่ยสองลำขี่คนละลำ
เนี่ยสองลำขี่คนละลำ
แต่ปลาติดเบ็ดอยู่ผู้ออกก่อนว่าให้แปลวแม่ปลาติดเบ็ดว่าซั่น สิงัดหัวเหี้ยไป เหี้ยหัวเหี้ยบ่ไป แสดงว่าบ่มีแปดคิดว่า
ค่ะ
จักสิปลาหยังตอนละว่า
ปลาก็บ่เห็นตัวปลา
บ่เห็นแต่ปลาเบ็ด น้ำอยู่
โอ้โหแต่ว่าปลาติดเบ็ด
แต่มือสองมาอีกฝันอีก ฝันบัดนี้บอกเป็นโต นะ <coughs> อันว่ากล้วยหมูเก่าขายละบ่ว่าซั่น บ่ทันขายแล้วยังอยู่นี่แล้วว่าซั่น แต่ว่าคือว่าขายตัวนึงซื้อมาแทนละบ่ว่าซั่น
ค่ะ
ซื้อมาแทนแล้วว่าซั่น นายฮ้อยเพิ่นสิมาซื้อกล้วยน้ำดีมื้อนี้ว่าซั่น
อ่า
เพิ่นสิให้ราคา 20,000 นะ
ให้ราคา20,000
เกี่ยวแต่สอง
อันนี้ฝันใกล้เคียงกันบามื้อนึงหรือใดเนี่ยล่ะ เลื่อนขึ้นเนี่ยล่ะแต่ว่าเขียนไว้อยู่
จ้ะ
ฝันมามื้อก่อนนี่ ก็ฝันอีกเขาทำนองเก่า ผู้หนึ่งมาบอกว่า กล้วย ขายหมดแล้วบ่ยังอยู่ ในห้อยเขาเจ้าสิมาซื้อน้ำกล้วยราคา 25,000 มีบ่ว่าซั่น
บาทนี้
เมื่อก้อนนี่ล่ะ
ขึ้นรุ่นมานี่ว่า25,000
สิมาซื้อราคา 25,000 มีบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าห้อยสิบ่พอมีอยู่บ่ว่าซั่น อันนี้ก็ เขียนไว้แล้วก็เขียน205สินะ
205 บาดนี้ โตมาก ในใจนี่คุณตามากตัวใดเนาะค่ะ
แต่ ว่าข้วยหมูเก่า เนาะบ่แม่นข้วยตัวเดียวดิข้วยหมูเก่า
กล้วยหมูเป็นหมูติ
คิดว่า เนี่ยมันออกตัวเก่าเรียกว่าหันก็ซื้อ93 39นะกับ27 20บ่ได้ซื้อหรอกมันนำมา2งวด3งวดแล้ว ก็สิมาออก20นี่บ่มัน คือว่ามันสิตัวเก่า
เลขคือว่าเลขตัวเก่าติ
จักตัวเก่ามันออกให้ตัวเก่าเจ้าของซื้อไม่ใช่นะ ก็ซื้อก็บ่หลายตัวเรา27 93 92
ซื้อแล้วลงทุนไปแล้วแม่นบ่เดียวนี้
ซื้อแล้ว แต่บ่ฝันมิดจีรี
ซื้อแล้วแต่บ่ฝัน มัน เป็นจังไดบัดนี้คันซื้อแล้วบ่ฝันนี่แสดงว่าเลขถูกหรือบ่ถูก
จากลังเทียก็ถือดิ
เที่ยก็ถูกติ
คือว่างันว่าน้ำไห้มันบอกว่าให้น้ำทางเส้นเก่า ก็จักสิเก่าเจ้าของซื้อให้เขามันออกสิ บานมันออกมันออก09บานมาออก06มันบ่น่ะอวยเก้าลบเป็น6
แม่น
ว่าอัน <coughs> น้ำทางเส้นเก่า อันนี้บานนี้บ่วางสั้นบานนี้ว่ากล้วยหมูเก่า
ว่ากล้วยหมูเก่า มันสิเก่า ใหม่หรือเก่าเก่าติ
จักสิเก่าเฮาซื้อเฮาสิเก่ามันออกจังซี่นะ
ในใจมักตัวใดเป็นพิเศษแบบนี้
แต่ ว่าสิซื้อ2552เนี่ยล่ะ
2552
แต่3ตัวเพิ่นมาบอกอันนี้เนาะกล้วย ราคา 25,000 มีบ่ ว่าสิซื้อ3ตัวกับ2ตัว2552กันสิ20ก็สิ คันผู้เงินหลายก็สิพอซื้อ อยู่
25,000
ก็สิ205ตัวมันบ่
แม่น แต่ว่าในใจนี่มัก คือมัก
ขึ้นมา ตัวเพิ่นบอกนะ
ค่ะ
แต่ว่า20นี่เพิ่นก็บอกอยู่มันเกิดบ่ทันออก
ค่ะ
บอกได้2-3งวดแล้วล่ะ
น้ำมามันบ่ทันออกจากเทียติ
บ่ทันออก
ตาตุตาตีตัวใดก็ เรียกความฝัน
<coughs> 25 205
เพราะว่ามันฝันเข้ากันสองคืนเนาะ
มันก่อยว่าทั้ง3คืน คืนแรกก็ที่17เนี่ยสองลำ
ค่ะ
เนี่ยสองลำขี่คนละลำ ปกติใช้25
ค่ะ อันนี้ก็มาฝันว่า เขามาถามซื้อกล้วยอีกเพิ่นมาถามซื้อกล้วยอีกติ
มาฝันว่า คืนสองสุดสองมาฝันว่า กล้วยหมูเกายังบ่ สินะ
ค่ะ
ยังอยู่ ในห้อยสิมาซื้อ เขาสิให้ราคา20,000อันนี้ผู้ให้ผู้นี้ให้20,000 20ผู้ซื้อใต้มือว่านมาก้อนนี่ไม่25,000
ค่ะ
ตัวใดก็250ที่
205เพราะว่าเพิ่นว่า25,000เนี่ย
205 เนาะ โอ้
มันก็ได้205ตัว
05เนาะเลขสามตัวเนาะ
บัดมาเมื่อคืนนี่ก็บ่ฝันที่มิจิลี
ตีได้เท่านี้บ่ตีได้แต่205นี่บ่
กับ25ท่านตัวสองตัว เดี๋ยว20นำกันแล้วแต่ว่าคันผมมีเงิน
ให้ FC เพิ่นตัดเด่นแล้วเนาะ
ฝันสามคืนมันมา คล้ายๆกัน
สองห้า
ฝัน คืนวันที่17ตอนวันมันบ่มีศูนย์ มีแต่เหี้ยสองลำ
ศูนย์
เนี่ยสองลำมัน
แต่ว่าฟันเกี่ยวตะกับสองเนาะ
มาคือ
ขึ้นสองมากครับ
520
มาให้20สิแม่ มันสิซื้อกล้วยราคา20,000เขาก็ตีใส่20มันบ่
ค่ะ
มาขึ้นที่สามก็มาให้ กล้วยราคา25,000มีบ่นี่
ก็เป็นตัดตัวเก้าที่
FC มักกับ ยังค่อยเก็บเอาไว้เนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่าเลขมันสิออกตัวใด คุณตาเพิ่นก็มา
บอก
ปันแบ่งปันแนวทางให้พี่น้อง FC เฮาได้เก็บเอาไปเบิ่งไปพิจารณาใส่กับของอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นเนาะค่ะ
เข้ากันบ่ติ
มันสิเข้ากันบ่ คุณตาเราก็เคยฝันแม่นมาตลอดล่ะค่ะ
ขอให้พี่น้อง FC ฟังพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ ให้โชคดีทุกคำทุกคนเด้อ ร่ำๆรวยๆกัน ก็อยากบอกอยากให้มันถืกอยู่ดอก